ก็ถือว่ายังสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้างครับ
ยกที่ 3 ครับตามต่อครับ มวยคู่เอกนำรายการช่วงที่2 ครับมุมแดงปืนกลมุมน้ำเงินเพชรสมหมายนะฮะรูปเกมคู่ขี้มากครับตามต่อฮะ
ครับเกมคู่นี้นี่เบียดครับเบียดเหมือนชกพักยกครับตอนนี้ตากล้องซูมไปที่น้องกิกกี้ครับค่อนข้างที่จะเบียดกันเหมือนคู่มวยบนเวทีครับ
ขยับเข้าไปหานะครับต่อยซ้ายเตะซ้ายเพชรสมหมายนี่เก๋านะครับเรียกว่าไม่ยอมเหมือนกันโอ้โห พยายามจะออกซ้ายก็โดนซ้ายเลยครับเพชรสมหมายนี่มวยขวานะครับจะเตะตีนได้แต่โดนซ้ายของปืนกลครับ
มวยคนละการคนละทางต้องเข้าข้างถนัดแล้วครับไปออกตีหน้านี่เสียเปรียบครับเพราะว่าเข้าเป้ายากครับต้องดูครับว่าจะปรับแผนยังไงครับเอาปืนกลเดินเข้าไปโดนดักแข้งขวาครับ เพชรสมหมายแข้งขวาขึ้นมาคนละแข้งครับไม่ยอมครับจังหวะที่ใครโดนนี่เอาคืนทันควันเหมือนกันครับ
ออกอาวุธทันกันเลยนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวา อยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับคู่นี้นี่นะครับซ้ายเพชรสมหมายก็พยายามที่จะโต้คืนด้วยขวานะครับซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้โหปืนกล ซ้ายนี่เริ่มทำงานได้ดีแล้วครับ
ดูครับเพชรสมหมายแข้งขวามาปืนกลโต้ซ้ายนี่ครับ ซ้ายของเพชรสมหมายซ้ายปืนกลซ้ายเพชรสมหมายซ้ายโอ้จังหวะนี้ครับแม่จังหวะสุดท้ายครับปืนกลครับเสียท่าครับโดนเกี่ยวล้มกิ้งโคโลเลยครับ
เอาละครับซ้ายกำลังทำงานอยู่ดีๆนะครับมาโดนเกี่ยวเสียลูกเสียเหลี่ยมไปทางด้านของปืนกล
นี่นะครับเป็นจุดสำคัญอ้าวโอ้โหนี่ครับเสมอกัน 1-1 ครับ
ออกอาวุธทันกันเหลือเกินครับคู่นี้ มาแล้วครับขยับไปเรื่อย
ปัดกันล้มครับว่าโอ้โหสายปืนกลทีเปล่าเลยครับตอนนี้ ค่อนข้างบีบครับบีบหัวใจนักมวยแล้วก็บีบแฟนมวยด้วยครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยต้องชกให้ละเอียดจริงๆนะครับถ้าหวังที่จะเป็นผู้ชนะครับ
เอาครับโอ้โหซ้ายไปก่อนนะครับปืนกลนี่ขยับออกซ้ายเลยเพชรสมหมายตอนไม่สนแล้วตอนนี้พยายามจะเบียดดูวงในปล้ำในสู้กันตอนนี้โอ้โห ดูปืนกลเรียกว่าไล่แขนแล้วก็ออกซ้ายโต้คืนครับ
ใครบอกว่ามวยฝีมือดูไม่มันครับดูคู่นี้เลยครับ บีบหัวใจแล้วก็ตื่นเต้นดีเหลือเกินครับชิงจังหวะกันทีต่อทีครับ ไม่มีหนีไกลไม่มีราคาไปห่างแล้วครับเบียดกันเหลือเกินครับ
นี่แหละครับระดับยอดมวยชกกันอย่างนี้ชกกันใกล้ๆนะครับนักน้องนักมวยนะครับที่ดูอยู่ก็เอาไปเป็น ตัวอย่างได้เลยครับว่ามวยชกกันยังไงครับระดับฝีมือระดับสุดยอดด้วยกันทั้งคู่
เกี่ยวมาเพชรสมหมายต่างคนต่างจะเกี่ยวครับทุกคนพยายามจะหาจังหวะเอาคืนครับ เหลืออีก10 นาทีเศษครับยกนี้ครับยกที่3ครับดูนะครับช่วงปลาย10 วิสุดท้ายนี่สำคัญครับ ขยับกันไปโยกกันไปครับเพชรสมหมายขยับปืนกลขยับแหมโดนถีบทำลายจังหวะไปครับหมดยกครับพักกันก่อนก็แฟนมวยดีต้องบอกว่า
ยกที่4 ครับตามกันต่อครับมวยคู่เอกฮะปืนกลแดงเพชรสมหมายน้ำเงินครับ
ลุ้นกันตัวโก่งทุกคู่เลยครับนี่คือคุณภาพครับของการเป็นคู่มวยของบริษัท SCB Boxing Promotion ครับ
แลกแข่งกันมันมากครับ
ตามต่อครับยกที่4ครับยกสำคัญแล้วครับดูครับยกนี้นี่ต้องละเอียดกันให้มากกว่าเดิมครับเพชรสมหมายแข้งขวาก่อนเลยครับปืนกลมีมาซ้ายคืนเอาละครับซ้ายปืนกลขวาเพชรสมหมายคืนเหมือนกัน ไม่ยอมเลยครับดูครับปืนกลขยับเตะซ้ายไม่เข้าครับติดบังเพชรสมหมาย
นี่แหละครับซ้ายขวาโอ้โหลูกนี้เนี่ยเตะถอนรากถอนโคนครับล้มกิ้งเสียทรงไปเหมือนกันนะครับเพชรสมหมายพยายามจะเบียดเข้ามาออกแข้งขวาโอ้โหปืนกลวันนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายดูว่าจะเริ่มเข้าทางของปืนกลแล้วครับ
เกมแบบนี้ครับใครหลุดใครหลวมนี่ต้องบอกว่า มีโอกาสแพ้สูงเลยครับตู่ครับเพชรสมหมายเบียดเข้าไปวางแข้งขวาปืนกลนี้ไปเรื่อยๆแล้วครับคุมจังหวะครับพยายามดึงให้เพชรสมหมายมาชกในเกมของตัวเองครับขณะที่เพชรสมหมายเองก็พยายามขยับไปแล้วดูครับแข้งซ้ายปืนกลจะเกี่ยวไม่ลงแล้วครับดูครับเกี่ยวไม่ลงอ้าวจนได้ครับว่าเพชรสมหมาย ชื่นชมความมุ่งมั่นครับรถปืนกลจะเอาคืนลงไปแล้วโอ้ยลงสองดอกติดแบบนี้เสียหายครับบางลีครับ
ตามมาต่อยกที่ 4 คู่เอกนำรายการครับมาดูว่าจังหวะของใครจะนำทางสู่เส้นชัยครับขยับเดินเหมือนเดิมครับปืนกลเบียดเข้าไปโยกแข้งขวาโอ้ยโดนหมัดซ้ายครับเพชรสมหมายแข้งขวา แลกกับหมัดซ้ายครับโยกเข้าไป แข้งซ้ายปืนกล ต้องบอกว่าเป็นมวยสไตล์คลาสสิกด้วยกันทั้งคู่ครับแหม่โดนตัดล่างเกี่ยวล้มลงไปครับ เดินต่อครับเพชรสมหมายขยับวางแข้งขวา ยกแข้งซ้ายโอ้ย ขยับเกี่ยวลูกนี้ แข้งขวาแข้งซ้ายโอ้ยแลกกันคนละทีครับ ขยับแข้งขวาอ่านกันไปแข้งขวาต่อยหมัดหนึ่งสองระวังแข้งซ้ายโอ้ย วางแข้งขวาอัดไปเรื่อยๆครับทางด้านเพชรสมหมายเบียดเข้าไป ขยับ โยกเข้ามาต่อยหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้มา โอ้ยล้มจนได้ครับแม่จังหวะแข้งขวา โอ้ย โอ้ยลูกนี้ครับเตะสลับ <laughs> แข้งขวาราคาเริ่มจี้เอาขึ้นมาอีกครั้งครับเพชรสมหมายเอาแล้วครับเริ่มดีขึ้นมา ขยับเดินต่อครับเดินต่อครับเพชรสมหมายเบียดเข้าไปใกล้ๆแข้งซ้ายปืนกลเกี่ยวไม่ลงวางแข้งซ้ายโต้คืนแข้งซ้ายติดบัง จิ้มหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายของปืนกลยังทำงานได้ดีครับ เพชรสมหมายโยกเข้าไปใกล้ๆครับกระแทกหมัดหน้านำทางเข้าไปโยกเข้ามาไม่ได้จังหวะครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับแข้งซ้ายแล้วก็โต้ขวาแลกกันคนละที เอาละครับราคานี่เกี่ยวเลยครับ โยกแข้งซ้ายไม่ถึงครับขยับวางแข้งเกี่ยวไม่ลงลูกนี้แล้วสุดท้ายล้มลงไปครับแม่ สุดท้ายเอาจนได้ครับเพชรสมหมาย โยกเข้าไปเอาเดินต่อครับจิ้มหมัดขวาแล้วก็เกี่ยวไม่ลงครับลงมาที่เด้งเข่าขวาแข้งขวาอัดเข้าไป ขยับเดินต่อครับโยกเข้ามา ตั้งรับจังหวะแข้งซ้ายไม่ถึงครับปืนกล แข้งซ้ายติดบังโยกเข้ามาครับ ขยับเข้าไปจิ้มหมัดซ้าย ดูเหมือนจะผ่อนเกมลงไปครับเพชรสมหมายเคลียร์ล่างลูกนี้เสียจังหวะเล็กน้อยครับปืนกล ขยับเดินต่อแข้งขวาโอ้ยจังหวะสุดท้ายล้มลงไปครับเพชรสมหมาย อุ้ย คนละทีครับ พยายามเดินต่อครับเพชรสมหมาย โยกเข้ามาหมดยกที่สี่ครับโอ้
การมวยอีกหนึ่งวันครับวันนี้แฟนมวยมากันอย่างเนืองแน่นเลยครับ
ยกสุดท้ายครับมวยคู่เอกครับหมด 4ยกนี่ปืนกลต่อหลายชกตัวนะครับ
ที่รังสิตวันนี้ต้องบอกว่าแทบแตกครับบังลี
ชิงจังหวะแรกแข่งกันมันมากครับ
เอาเลยครับแน่นขนาดนะครับเสียงเชียร์นี่ก็ดังกระหึ่มเหลือเกินมาแล้วตอนนี้ทางด้านของเพชรสมหมายพยายามเดินเบียดเดินลุยปั้มในตีเข่าปืนกลเอาแล้วครับนี่นะครับพยายามไล่แขนแล้วก็ตีโต้อยู่ตลอด ไม่ยอมครับ
เกมออกมายกนี้ครับดูว่าจะพลิกให้เพชรสมหมายต้องเดินแล้วครับต้องดูครับเดินจะทำได้ไหมปืนกลได้ดูครับแม่เล่นแบบ safe play แล้วครับ ไม่ปะทะแล้วครับดูครับคอยเก็บกันบังแล้วก็คอยโต้ครับ จังหวะชิงออกก่อนนี่แทบไม่เห็นแล้วครับดูครับอ่ะดีสกัดติดเบรกไว้ก่อนครับเพชรสมหมายยังไงครับพยายามขยับวางแข้งขวามาตะวันแล้วก็พับขาไว้ปืนกลเคลียร์แม่จังหวะนี้ครับเสียหลักล้มลงไปครับเพชรสมหมาย
เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามวยคู่นี้นะครับ ภาคนี้ไม่พอนะครับต้องมีภาค2แน่นะครับจังหวะนี้ออกแข้งแรกกันสนุกสูสีนะครับแต่ว่าทางด้านของ ปืนกลนะครับในช่วงปลายยก4นี่มาได้ซ้ายเน้นๆนะครับแล้วก็เตะล้มไปอีกครั้งนะครับแม้ว่าในต้นยกจะโดนหักล้มไป3ครั้งก็ตามที
ครับเพชรสมหมายยังไม่ยอมครับพยายามขยับเข้าไปแต่ว่าดูปืนกลครับล็อกใต้ปีกแล้วก็กอดไว้แน่นๆครับ ดึงเกมดึงเวลาครับรอเสียงระฆังยกสุดท้ายเท่านั้นครับเหลืออีก1 นาทีเศษๆครับ
เพชรสมหมายก็ไม่ยอมนะครับตอนนี้พยายามที่จะต่อยหมัดแล้วนะครับอยู่ที่ปืนกลนะครับดูว่าคุมเกมดีสภาพร่างกายดูว่าจะเริ่มดีนะครับเอาแล้วครับโดนศอกเข้าไปแล้วแทงสวนทันที โอ้โหมาลูกนี้นะครับล็อกคอมาแล้วยัดเข้าไปดื้อๆเลยซ้ายนี่สวยงามครับไปทำให้ทางด้านของเพชรสมหมายนี่เอาเลยครับตอนนี้เวลายังเหลือนะครับพยายามจะรุกไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่นะครับโอ้ยเอาเลยครับดูนะครับว่าปืนกลเวลาเหลืออีก1 นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจมากแล้วนะครับทางด้านของปืนกลนี่ไม่ปะทะด้วย เพชรสมหมายเองก็ต้องเดินต่อยหมัดนะครับทางทีมงานทางพี่เลี้ยงที่บอกให้เดินต่อยหมัดแล้วครับ เอาเลยครับยังเดินอยู่นะครับทางด้านของเพชรสมหมาย ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนะครับเพราะว่าปืนกลนี่ดูว่าจะคุมเกมแล้วตอนนี้ โอ้
นี่ภาคเดียวพอไหมพี่ไม่พอต้อง
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ของมวยคู่นี้ครับ
ครับ
หันไปที่ปืนกล ต.สุรัตน์นะครับวันนี้คว้าชัยได้อย่างสุดสวยครับวันนี้เอาละครับคว้าทำฟอร์มสวยๆมาสอง
โอ้สุด